หนูพุกใหญ่อุดรฟาร์ม หนุ่มอุดรสาวอุดร วันนี้เสนอเมนู หนูนึ่งสมุนไพรกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรน้ำปลาร้าอุดรแซ่บๆพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งกันเลยครับผม หนูโตใหญ่ๆคือเก่าพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาโลดนะครับ ใส่ข่าเข้าไปนะครับ ตะไคร้เข้าไปนะครับผมขาดใบมะกรูดลืมเอามานะครับ เอากระเทียมนะครับ
นี่นะครับใส่ไปเลย
ซอยข่าตะไคร้นะครับ กระเทียมนะครับนะครับ ใส่เข้าไปพี่น้องเอ้ยนะครับ ขาดบ่ได้ผักชีหอมนะครับ ผมตำสวดสวดเข้าไปนะครับใส่เกลือชูรสอ่านะครับรสดีเข้าไปพี่น้องเอ้ยนะครับตำจวกจวกอย่าให้แหลกหลายนะครับ มันบ่เป็นตาแซ่บนะครับ อ่าพอพอแหลกพอพอดีนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเฮาก็มาเทใส่นะครับ เทใส่แล้วก็ผงขมิ้นนะครับ ใส่ผงขมิ้นเข้าไปนะครับ ผมอื้อหือแล้วก็นัวด้วยขี้มือคือเก่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> นะครับคลุกเคล้าน้ำข้นเข้าไปนะครับ แล้วก็ข้างหม้อหนึ่งนะพี่น้องเอ้ยนะครับอ่ะใส่ซึ่งเข้าไปนะครับต่อด้วยหนูจานใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยนะครับผมโอ้โหตัวใหญ่มากนะครับใส่เข้าไปจวดจวดนะครับห้าตัวมั้งครับเนี่ยถ้าจำไม่ได้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ <laughs> ใส่เข้าไปพี่น้องเอ้ยนะครับเอ้ยอื่นน้ำลายครับ ผมเอาปิดฝาปิดฝาที่นี่อื้อหือ
โอ้
โอ้โห ปิดฝาเรียบร้อยสุกนะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับผมส่วนน้ำจิ้มซีฟู้ดต่อคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไม่ทัน